แต่ละเผ่าแต่งชุดแต่งกายจะไม่เหมือนกัน แยกได้หมดนะคะเสื้อผ้าค่ะ เป็นที่เสื้อผ้ามูเซอร์นี่จะเป็นลายๆ แล้วก็ม้งก็จะเป็นกระโปรงลีซอนี่แถวนี้จะเป็นสีสี สวัสดีค่ะชื่อแสงเดือนนะคะ แสงเดือนสิริมาลี อยู่ตลาดดอยมูเซอร์ค่ะ เย็บผ้าพวกกระเป๋าของผลิตภัณฑ์ของชาวเขาเผ่าลีซอค่ะ ได้ จะเป็น10 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เปิดตลาดค่ะ แบบนี้มีทั้งแบบเหลี่ยมก็มี แล้วก็แบบกลมก็มี แบบสี่เหลี่ยมเงี้ยแบบเล็กๆใส่โทรศัพท์ใส่ตังเหรียญใส่กระเป๋า ไอเดียนี้มาจากส่วนมากก็มาจากเชียงใหม่ แล้วก็เข้ามาที่กรมประชาสงเคราะห์เข้ามาสอน แล้วก็เลยมาดัดแปลง ตอนแรกก็จะเป็นผ้าธรรมดาแล้วมันจะเป็นดัดแปลงเป็นผ้าของชาวเขาเอา เป็นขอบกระเป๋าไงจะทำข้างๆขอบกระเป๋าอยู่ เนี่ยเป็นขอบกระเป๋าเล็ก ไม่เย็บ สำหรับหมวกนี่ก็เย็บเป็นแบบเป็นชิ้นๆผ้าแล้วก็ต่อแล้วก็มาประกอบ ใช้ประกอบเอาใช้ผ้าเป็นเม็ดๆเอาซื้อจากเชียงใหม่มาเป็นผ้าเครือข่ายแล้วจะเป็นผ้าแบบผ้าโทเลเกรดเออ่ะ สีจะไม่ตกนะ บางทีจะขาดหมดแล้วก็สียังจะอยู่เหมือนเดิมอ่ะ จ้ะ ถ้ามาเที่ยวตลาดมูเซอร์ใหม่นี่แวะมาดูที่ร้านป้าแสงเดือนก็ได้นะคะ ที่ร้านน่ะแวะมาดูบ้าง ก็มีหลายๆอย่างให้ดูได้ค่ะให้เลือกได้